24 bar 24 bar
24 bar
24 bar 24 bar
Wow, Big Ass.
ก็วันนี้เรามาถึงประมาณเกือบ6โมงนะก็มาถึงก็ sound check ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็เตรียมที่จะเล่นครับ เพราะปกติเวลาก่อนโชว์ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะ หมดแรง
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
ก็ถ้าสำหรับร้านนี้น่าจะครั้งแรกครับผมครั้งแรกแล้วก็ก่อนหน้านั้นเรามาในฐานะแบบงานสุพรรณหรรษาครับผม
แต่กับสุพรรณแล้วก็คุ้นเคยกันดีอยู่ก็มาค่อนข้างบ่อยเพราะบ้านน้องตูนก็มาเที่ยวเล่นเป็นประจำอยู่
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา พร้อมที่จะทนจะเหนื่อยกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจด้วยดี พร้อมที่จะทำเพื่อคำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอด้วยหัวใจดวงนี้ แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ
ก็ สนุกค่ะ สนุกมาก แล้วก็นักร้องเป็นกันเองค่ะ
นักร้องหล่อค่ะ สนุกดีค่ะ
สนุกมากครับ เป็นกันเอง
ใช่ค่ะ ก็สนุกดีเนาะ
สนุกดีค่ะ เลเซอร์ยิงแสบตามาก สุดยอด
ใช่ ไม่ผิดหวังจริงค่ะ
ครั้งหน้าอยากให้วง Paradox มาเล่นที่ 24 bar บ้างค่ะ เพราะว่าน่าจะสนุกดี
ส่วนนี้นะคะก็อยากได้สีฟูอะค่ะ มันมาก ไหนอะ
Slot Machine ครับ พี่เฟิร์สสุดยอดมาก ได้วงบูมบูมแคทครับ
ครั้งหน้าอยากให้เอจิรากรมาเล่นค่ะ ครั้งหน้าอยากได้แบงค์วงแคสค่ะ อยากได้ทีทวนมาเล่นค่ะ เพราะว่าจะได้แน่นอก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 
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ชีวิตที่เรา